ราคานี้มีคันเดียวในประเทศไทย ถูกที่สุดในประเทศไทย ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว V ตัวท็อปเครื่อง สามพัน เอาไปจาก แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาปกติตามโชว์รูมทั่วไป วันนี้เอาไปแค่ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ เจ้าแม่รถตู้นะคะ วันนี้บอกเลย ปี สองพันสิบเจ็ด ฟังนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว V ตัวท็อปสุด ตัว V ตัวท็อปสุด เอาไปจาก แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาปกติตามโชว์รูมทั่วไป วันนี้เอาไปแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีคันเดียวในประเทศไทยค่ะ ราคานี้มีคันเดียวในประเทศไทย ถูกที่สุดในประเทศไทย เริ่มจากกระจังหน้าสวยๆอย่างนี้ ตามด้วยไฟตัวนี้บ่งบอกเลยนะคะ ไฟลูกแก้วตัวนี้ไฟแท้นะคะ ไฟลูกแก้วตัวนี้ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะ ไฟแท้นะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันค่ะลูกค้าค่ะ ความสวยของเขานะคะ นี่โครเมียม เพิ่มความหล่อเหลานะคะ หรือว่าจะเป็นตัวจับฝาประตูนะคะ ภายในค่ะลูกค้ามาดูค่ะ เนื่องจากของเขานะคะ มาจากบ้านลูกค้าเลยนะคะ ไม่ต้องอธิบายเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอประตูสไลด์สองฝั่งเบาะนวดนะคะ เบาะครบค่ะสามแถว ถูกต้องตามขนส่ง นี่ตัวท็อปต้องมีตัวนี้ด้วยเห็นไหม ตัวท็อปต้องมีตัวนี้ด้วย ขึ้นไปดูชมด้านในมาดูนะคะว่ามีเบาะตรงไหนชำรุดไหม มาดูมาดูพร้อมๆกันเลย ไม่มีนะคะลูกค้า ถึงจะเป็นรถบ้านฝากขาย ก็ไม่มีตำหนินะคะ ในเบาะนะคะ ไม่มีตำหนิในเบาะในพื้นในนะคะกำลังช่วยดูอยู่นะ สบายเลยนะอ่ะแตะนิดนึง ตัวท็อปขึ้นลงสะดวกสบายได้สองฝั่งนะคะ ลูกค้าขา นะ นี่ หรือว่าจะหมุนเบาะคุยกันทั้งสองข้าง หรือลูกค้าจะไปทำ วี ไอ พี ยกระดับขึ้นไปเหมือนโฟล์คาราเวล ยางเป็นสิบเก้าเลยนะคะแปดสิบ สิบแปด สิบเก้าเลยนะคะ ลูกค้า ยางใหม่จ้ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนค่ะ ลูกค้าสามารถขับยาวๆต่อๆได้เลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เสียเงินอีกนะคะ เป็นกุญแจแบบใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไข ใช้คีย์สตาร์ทค่ะ อืม ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ รถบ้านฝากขาย ท่านใดที่อยากได้รีบจับรีบจองโทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด พี่ขวัญสวัสดีค่ะ